สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ การที่เรามีสระเป็นของตัวเองนะครับ ก็จะได้สิ่งนี้นะครับ นี่ ปลาค่อครับ ปลาค่อ นี่ครับ นี่ครับ ในช่องทางบ่าวพงเกษตรหรรษาครับผม มีสระเป็นของตัวเองก็จะได้แบบนี้ ปลาไซส์ใหญ่ๆ ไหนลองโยนลงสระเป็นไงบ้าง <laughs> นี่ครับ ปลาธรรมชาติไม่ได้เลี้ยงนะครับ นี่หัวใหญ่มาก ตัวก็ใหญ่นะครับ ไซส์สวยๆ นี่ เอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย นักล่า นักล่า นี่ เอาหว่านโชว์หน่อย หว่านโชว์หน่อย เอาหว่านโชว์หน่อย หว่านโชว์หน่อย เอาเฟิร์ส นี่ครับ นี่ครับ การที่มีสระเป็นของตัวเองนะครับ นี่ก็จะมีปลากินเป็นของตัวเองนะครับ ไซส์โลนะครับ นี่ครับผม